หากเราจะพูดถึงรายการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก หรือ MotoGP ในฤดูกาล 2021 ชื่อที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในตอนนี้ คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากชื่อของเด็กหนุ่มไฟแรงหมายเลข 20 เจ้าแฟบ ฟาบิโอ Quartararo หนุ่มน้อยหน้ามนคนฝรั่งเศส สังกัดทีม Yamaha Factory กับตำแหน่งแชมป์โลกคนล่าสุด นักบิดดาวรุ่งที่ขึ้นมาเขย่าวงการ MotoGP ได้ตั้งแต่ปีแรกที่ขึ้นมา สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reflex Channel Channel ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตมาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะพลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับ Fabio Quartararo ปีศาจน้อยเอลเดียโบ สังกัดทีม Monster Energy Yamaha ดาวรุ่งวัย 22 ปี ที่ก้าวมาสู่ความสำเร็จบนจุดสูงสุดได้ในปัจจุบัน Fabio Quartararo เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน ในปีคศ 1999 ณ เมืองนีสทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส เขาก้าวเข้าสู่วงการสองล้อครั้งแรกด้วยวัยเพียง 4 ขวบ จากการผลักดันของครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อ เอเตียน ควาตาราโรที่คอยเป็นกำลังหลักในการผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทอง หรือกำลังใจที่มอบให้กับลูกชายของเขา ด้วยความที่ครอบครัวควาตาราโรเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะอยู่ในระดับหนึ่ง ความพร้อมต่างๆ ในการเข้าสู่วงการแข่งรถ จึงไม่ใช่เรื่องยากมากนัก บวกกับพ่อของเขามีความฝันและเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือการผลักดันลูกชายคนนี้ให้ก้าวไปสู่นักแข่งรถมืออาชีพให้ได้ แม้ว่าอาชีพนักแข่งอาจจะยังไม่ใช่เป้าหมายที่เด็กน้อยฟาบิโอต้องการก็ตาม แต่ด้วย passion ของพ่อที่ส่งต่อมาถึงลูกชายของเขา สุดท้ายอาชีพนักแข่งก็กลายเป็นความฝันสูงสุดของเด็กน้อยฟาบิโอในเวลาต่อมา เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจน ครอบครัว Quartararo จึงเก็บข้าวของกระเป๋าเสื้อผ้า บินลัดฟ้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แคว้นคาตาลุญญาในประเทศสเปนทันที ดินแดนที่ให้กำเนิดนักแข่งรถมืออาชีพและแชมป์โลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฮอร์เก ลอเรนโซแชมป์โลก 5 สมัย หรือมาร์ค มาเกวสเจ้าของแชมป์โลก 8 สมัย จึงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฟาบิโอที่จะได้เรียนรู้และฝึกฝนฝีมือในศาสตร์ของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์และลงแข่งในรายการแข่งขันระดับมืออาชีพ รายการแข่งขันรายการแรกที่ฟาบิโอได้ลงแข่งตั้งแต่ย้ายมาสเปนนั้น คือรายการโพโมวาโลซิเดตคัพสังเวียนนักบิดรุ่นเยาว์ซึ่งถือว่าเป็นรายการที่ใหญ่มากๆ เมื่อเทียบกับการแข่งขันในระดับเดียวกัน จนกระทั่งในปี 2008 ชื่อของเขาก็ปรากฏอยู่บนทำเนียบแชมป์ในรายการ Spanish Championship เป็นครั้งแรก เขาสามารถคว้าแชมป์ในรุ่น 50 ซีซีมาครองได้สำเร็จ โดยวัยเพียง 9 ขวบ และกวาดความสำเร็จต่อเนื่องในปี 2009 รุ่น 70cc ปี 2011 รุ่น 80cc ตามลำดับ ก่อนที่จะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ในรุ่น Pre Moto 3 ได้ในปี 2012 ซึ่งเป็นรุ่นบ่มเพาะก่อนเปิดประตูไปสู่การแข่งขันในระดับ World Grand Prix ในอนาคต ซึ่งตามเส้นทางแล้วถ้าหากนักแข่งคนใดสามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้ รุ่นถัดไปก็คือการขยับขึ้นไปแข่งในรุ่น Moto 3 ในรายการ MotoGP และด้วยฝีไม้ลายมือที่ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่าหนุ่มน้อย Fabio Quartararo พร้อมมากแค่ไหน แต่เนื่องด้วยอายุของเขาที่อยู่ในวัย 13 ขวบทำให้เขายังคงเด็กเกินไปสำหรับการเดินทางไปแข่งทั่วโลก โดย FIM มีกฎข้อบังคับเรื่องอายุของนักแข่งที่ต้องมีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปถึงจะลงแข่งขันในระดับ World GP ได้ Fabio Quartararo จึงต้องเบนเข็มไปลงแข่ง Moto3 ในรายการ FIM CEV Moto3 Series เพื่อรอให้อายุของเขาถึงเกณฑ์ โดยในปี 2013 และ 14 เขาสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ถึง 2 ปีซ้อน และทำสถิติเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในรายการแข่งขันรายการนี้ด้วย ด้วยการคว้าแชมป์ของเขาที่ชนะขาดในการแข่งขันเฟรนช์กลางปี 2014 ในบ้านเกิด กับผลการแข่งขันที่ชนะแบบขาดลอย ทิ้งห่างอันดับที่ 2 ถึง 4 วินาทีก่อนเข้าเส้นชัย ซึ่งเขาก็พิสูจน์ให้กับทุกคนได้เห็นว่าเรื่องของอายุนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการลงแข่งรายการระดับสูง ทำให้ชื่อของเขาเป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลายโดยความแรงที่เกินอายุไปมาก ด้วยความแรงของเจ้าหนู Quartararo ในปี 2015 เป็นปีแรกที่เขาได้ลงแข่งในรายการ MotoGP รุ่น Moto3 โดยเขาสังกัดอยู่กับทีม เอสเซรากาลิเซีย และจบฤดูกาลแรกด้วยอันดับที่ 10 บนตารางคะแนน ถัดมาในปี 2016 เขาได้ย้ายสังกัดมาอยู่กับทีม Leopard Racing ที่แฟนๆ ส่วนใหญ่จะเห็นเขาบ่อยในสีชุดแข่งทีมนี้ โดยควบรถ KTM คว้าอันดับ 13 ไปได้หลังจบฤดูกาล หลังจากบ่มเพาะเหลาฝีมืออยู่ในรุ่น Moto3 มาแล้ว 2 ปี พร HP40 ทีมแข่งในรุ่น Moto2 ก็ได้เซ็นสัญญาดึงตัวเด็กหนุ่มคนนี้ขึ้นมาร่วมทีมในปี 2017 ก่อนที่เขาจะทำผลงานได้เพียงอันดับ 13 ในตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพ ทำให้เขาต้องย้ายทีมอีกครั้งในปี 2018 ครั้งนี้ย้ายไปอยู่ในสังกัดทีม Speed Up Racing ในรุ่น Moto2 เช่นเดิม และทำผลงานจบอันดับที่ 10 ได้ในฤดูกาลนั้น ถึงแม้ว่าผลงานของเจ้าแฟบจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วนเวียนอยู่แถวกลางๆตารางมาโดยตลอด เมื่อจะนำผลงานมาเปรียบเทียบเพื่อประเมินความพร้อมสำหรับการก้าวขึ้นไปสู่การแข่งขันในรุ่นสูงสุดอย่าง MotoGP มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในวงการ2ล้ออะไรก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งถ้าหากเราลองนั่งดูและวิเคราะห์การขับขี่ของ Fabio Quartararo ดีๆ ตัวเขาเองมีจุดเด่นที่หลายๆคนมักจะมองข้ามไป จุดเด่นจุดนั้นก็คือ ทักษะการควบคุมรถมอเตอร์ไซค์ของเขาที่แน่นไปด้วยพื้นฐานของการเป็นนักแข่งรถที่ดี หากได้รับการขัดเกลารวมถึงโอกาสและพื้นที่ที่เหมาะสม เขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกัน จนกระทั่งในช่วงกลางปี 2018 ก็มีผู้ที่มองเห็นเพชรเม็ดนี้ และมอบโอกาสให้กับเขาเข้าสู่ทีม เพื่อลงแข่งในรุ่นพรีเมียร์คลาสอย่าง MotoGP ทีมแข่งทีมนั้นก็คือทีมแข่งอิสระอย่างเปโตนาส Yamaha SRT โดยจะขึ้นมาจับคู่กับนักบิดดีกรีแชมป์โลก Moto2 ในปี 2017 อย่างฟรังโก โมบิเดลี่เพื่อลุยศึก MotoGP ในฤดูกาล 2019 ซึ่งการมาครั้งนี้ของฟาบิโอ ควาตาราโลค่อนข้างช็อกวงการ2ล้ออยู่พอสมควร เมื่อดูจากผลงานที่เขาทำได้ในรุ่นที่ผ่านมา แต่นั้นก็ยังไม่สามารถตัดสินอะไรในตัวเขาได้ เพราะเขายังไม่ได้ลงสนามเพื่อโชว์ศักยภาพเลย เริ่มต้นเปิดฤดูกาลใหม่ในปี 2019 เด็กหนุ่มหน้าใหม่อย่างฟาบิโอ ควาตาราโลก็ไม่ได้มีใครให้ความสนใจตามที่คาดการเอาไว้ และยังถูกมองว่าเป็นเพียงไม้ประดับของการแข่งขันในรุ่น MotoGP เพียงเท่านั้น แต่แล้วสปอตไลท์ทุกดวงต้องหันมามองเขา เมื่อเขาสามารถคว้าตำแหน่งผู้ที่ทำความเร็วต่อรอบได้ดีที่สุด หรือ Fastest Lap มาครองได้สำเร็จ ตั้งแต่สนามแรกที่ลงแข่ง เหมือนเป็นการประกาศตัวตนของเขาว่าถึงเวลาที่ผมจะเอาจริงแล้วนะ เขาเร่งเครื่องทำเซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยการคว้าตำแหน่ง pole position เบียดแย่งนักแข่งรุ่นเก่าหลายคน ขึ้นไปออกสตาร์ทแถวหน้าได้เป็นครั้งแรกสำเร็จ ในการแข่งขันสเปนิชกลางปี ก่อนที่สนามที่ 7 ของฤดูกาลอย่างคาตาลุญญากลางปี เขาก็สามารถคว้าตำแหน่ง pole position มาครองได้อีกครั้ง และจบการแข่งขันในอันดับที่ 2 ได้ขึ้นโพเดียมในการแข่งขันรุ่น MotoGP เป็นครั้งแรกในชีวิต
And Fabio Quartararo is on the podium for the first time, and that's
ในเมื่อคนมันจะแรงเอาอะไรก็ฉุดไม่อยู่ โดยเหตุการณ์ที่ผู้คนทั่วโลกต่างร้องว้าว และทึ่งในความสามารถของเขา คงจะเป็นการแข่งขันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ในประเทศไทยบ้านเรา เขาสามารถขึ้นมาท้าชิงกับมาร์ค มาเกวสแชมป์โลกผู้ไร้เทียมทานได้แบบสูสีและมีชั้นเชิง เกินกว่าจะเป็นนักแข่ง rookie หน้าใหม่ ถึงแม้จะโดนมาร์ค มาเกวสสอนเชิงไปในโค้งสุดท้าย และคว้าแชมป์ไปได้อย่างสุดมัน แต่สิ่งที่แฟนๆทั่วโลกสนใจ นั่นก็คือเจ้าของตำแหน่งโพเดียมอันดับ 2 อย่างฟาบิโอ ควาตาราโลที่ฉายแสงออกมาได้อย่างน่ากลัว และส่งสัญญาณสำคัญไปถึงการที่เขาจะเข้ามาเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์โลกในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน เสร็จสิ้นฤดูกาล 2019 ฟาบิโอ ควาตาราโลคว้าตำแหน่งนักแข่งหน้าใหม่ยอดเยี่ยม และนักแข่งทีมอิสระยอดเยี่ยมไปครองได้ตั้งแต่ปีแรกที่ขึ้นมา และเขาพร้อมแล้วสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลถัดไป เปิดฤดูกาลใหม่ในปี 2020 กับเหตุการณ์โรคระบาด และตารางการแข่งขันที่ไม่เหมือนเดิม แต่ที่เหมือนเดิมก็คือความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานของฟาบิโอ ควาตาราโล เขาเดินเครื่องคว้าชัยชนะตั้งแต่การแข่งขัน 2 สนามแรก แต่ทว่าฟอร์มการขับของเขาตลอดทั้งฤดูกาลนั้น ฟาบิโอ ควาตาราโล เขาค่อนข้างเจอปัญหามากมาย ทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกไปอย่างน่าเสียดายในฤดูกาล 2020 ทั้งๆที่เขาถูกมองว่าเป็นตัวเต็งแชมป์โลกของปี 2020 นี้ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถคว้าแชมป์โลกได้อย่างที่ตั้งใจไว้ในปี 2020 แต่ความพยายามและความมุ่งมั่นมันแสดงออกมาในการแข่งขันฤดูกาล 2021 มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นกับตัวเขา โดยจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ คือการย้ายสังกัดทีมแข่งไปอยู่กับทาง Yamaha Factory แทนที่ไอดอลของเขา นั่นก็คือ Valentino Rossi ด้วยการ support จากทีมใหญ่ Fabio Quartararo ก็แสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ในฤดูกาล 2021 ทำให้จบ 18 สนาม เขาสามารถคว้าโพเดียมมาครองได้ถึง 15 สนาม แบ่งเป็นชัยชนะ 5 สนาม และโพเดียมอันดับที่ 2 และ 3 อีก 10 สนาม ที่สำคัญเขาไม่มีสนามไหนที่ไม่มีแต้มเลย นับว่าเป็นสถิติที่สมบูรณ์แบบ และเหมาะสมแล้วกับการคว้าตำแหน่งแชมป์โลก MotoGP ฤดูกาล 2021
Quartararo, your 2021 MotoGP World Champion.
นอกจากนั้นเขายังสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นนักบิดสัญชาติฝรั่งเศสคนแรก ที่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ในรุ่น Premier Class คราบน้ำตาที่ไหลออกมาของเด็กหนุ่มฟาบิโอ ควาตาราโลมันคือผลผลิตของความพยายาม ความมุ่งมั่น และความอดทนฝึกฝนเพื่อทำตามความฝันจนวันหนึ่ง เมื่อมันสำเร็จการเฉลิมฉลองชัยชนะมันช่างสวยงาม แม้จะมองย้อนกลับไปดูกี่ครั้ง มันก็คงจะหายเหนื่อย และสร้างแรงผลักดันต่อไปอีกในอนาคตของเขาคนนี้อย่างแน่นอน เอลเดียโบ ฟาบิโอ ควาตาราโล แชมป์โลก MotoGP ฤดูกาล 2021 เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเส้นทางสู่แชมป์โลกของเจ้าแฟบฟาบิโอ ควาตาราโล มีใครเป็นแฟนคลับของเขาบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ เช่นเดิมก่อนไปฝากเพื่อนกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ